ใช่ไหมติดอะไรติดอะไร แรง
ครับ ก็ สนุกครับในเรื่องของการการทำงานนะฮะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสมาร่วมงานกับค่ายมีเดีย
เดินหน้าหน่อยไหมอ่ะ
ใช่ครับก็ เรื่องแรกเนี่ยเคยเคยร่วมงานเป็นละครเรื่องแรกของผมเลย คือนักสู้สถานฟ้าซึ่งทำร่วมกันกับสวัสดีครับมีเดียครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แบบมาร่วมงานกับมีเดียสตูดิโอโดยตรงครับ
แต่ไม่ได้บู๊แล้วเรื่องนี้
ไม่ได้บู๊แล้วครับ
อึดอัดไหมคะ
อึดอัดใส่สูทอึดอัดมากครับ
ปกติเรา
<laughs>
ฮะ
ต้องแต่ก่อนเป็นตำรวจ
ต้องถอดเสื้อ
ครับ ผมผ่านตำรวจมาห้าหกเรื่องแล้วฮะเรื่องนี้ได้เป็นนักธุรกิจก็ดีใจครับผม
เปิด เออ เออ
ฮะก็สนุกครับบรรยากาศในกองรวมถึงในเรื่องของบทหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรใหม่ๆ
เรื่องนี้มัน
character ก็เป็น character ที่ผม ไม่เคยเล่นเล่นมาก่อนด้วยสำหรับตัวละครของพี่
ต้องปรับตัวยังไงคะ
ปรับตัวยังไง เอา
โอ้โหต่างกันโดยสิ้นเชิงฮะครับผมก็ถ้าตำรวจก็ค่อนข้างที่จะแน่น
เออ
ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกางเกงเรื่องของเสื้อแน่นมากแต่พอสูทก็อาจจะมีให้คลายบ้างสามารถปลดกระดุมได้ครับชิวๆค่อนข้างที่จะแหวกอกด้วยสำหรับเรื่องนี้
อืม
ครับ
มาเป็นนักธุรกิจต้องปรับตัวยังไงบ้างยากยากง่ายแค่ไหนคะ
ก็ยากอยู่ครับแต่แต่ผมก็เคยมีโอกาสได้ได้เล่นละครที่เป็นนักธุรกิจมาแล้วเหมือนกันก็อาจจะเอาหยิบหยิบเอาตรงนั้นมาใช้บ้างก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์อยู่แล้วอาจจะไม่ได้ยากมากเท่าไหร่แต่ในเรื่องของ
อืม
character ของทีมเนี่ย ก็ต้องต้องต้องแบบปรับเยอะมากเหมือนกัน
จ้ะ
ครับ ครับเจอมุกดา มุกดาก็ด้วยความที่เราก็สนิทกันระดับหนึ่งอยู่แล้วแหละมันก็เลยทำให้เรา ทำงานกันได้แบบสบายไม่ได้มีความแบบ ความกลัวความประหม่าหรือว่าการแบบไม่คุ้นชินไม่เคยชินอะไรเงี้ยก็สบายสบาย
ค่ะจะได้ชมกันตอนไหนบ้าง ขายของเลยค่ะ
อ่าครับ ก็ทุกวันจันทร์อังคารนะครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับสองทุ่มสี่สิบนาทีครับผมหรือว่าดูย้อนหลังก็ไอซีอีได้เลยครับ
เรื่องนี้จะมีโอกาสได้เห็นร่างทองของเราไหมคะ
อ๋อเป็นแบบเอาทองแดงไปก่อนแล้วกันนะ
ยังไงคะ
ครับครับเอาอาจจะไม่ได้ได้ทองขนาดนั้นครับ
ร่างทองเหรอ
ครับเอาเป็นแบบเป็นพิงโกพิงโก ครับอาจไม่ถึงขั้นทองแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ไว้
ครับอาจอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ครับ
อ่า
มีถอดแบบโชว์ซิกแพคอะไรอย่างนี้
มีถอดโชว์ครับแต่ไม่มีซิกแพค
อ่า
แหวกแหวกให้เห็นประมาณไหนคะ
อ่ะประมาณนี้เลยครับ
ประมาณนี้เหรอ
อ่ะโชว์นิดนึงโชว์นิด
ประมาณนี้เลยฮะ
อ่า
ครับแต่ว่าในเรื่องก็มีมีถอดบ้างเล็กน้อยครับ
อ๋อ
อี พี แรกก็มีแล้วนะ
เออ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องแบบตั้งตารอชมเนาะ
ครับเอาตาไม่ต้องตั้งตาดูธรรมดาก็ได้นะ
เบิ่งตา
เรื่องเราดีๆค่ะ ที่เราช่วยเหลือ
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็มีโอกาสได้ไปช่วยพี่น้องชาวภาคเหนือ
อ๋อน้ำท่วม
เนื่องด้วยเพื่อนเข้มหัสวีร์นะครับ ได้มาทักมาโทรมาระหว่างที่ผมกำลังฟิตเนสอยู่
เออ
ตอนประมาณหกโมงเย็น
อืม
แล้วโทรมาปุ๊บ ไปวันไหน ไปวันนี้สามทุ่ม ซึ่งผมอยู่ที่ฟิตเนส
ฟิตเนส
ก็เลยต้องกลับบ้าน ใส่เสื้อใส่เสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำแบกกระเป๋าไปเลยบินสามทุ่ม ออกจากบ้านหนึ่งทุ่มไปถึงสนามบินสองทุ่มบินสามทุ่ม
เรียกว่าใจเราพอ
อืม
ครับ
เออได้เลย
ไม่ครับว่างว่าง
<laughs> ไปด้วยใจไปด้วยใจ
เอาไปด้วยใจไปด้วยใจไปด้วยใจ
พอลงพื้น
คือคือเราเคยคุยกันอยู่แล้วว่าผมอยากมีโอกาสไปช่วยบ้างไม่ว่าในทีมร่วมกตัญญูก็เคยไปมาแล้วครั้งนึงที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วครั้งนี้ก็ด่วนด้วยแล้วก็เราไม่ติดภารกิจอะไรด้วยก็เลยขออนุญาตไปด้วย
ไป
ก็เป็นบรรยากาศที่ผมรู้สึกว่าชาวที่น้องลำปางอบอุ่น
อืม
ที่ไปคือเราเราเราเป็นห่วงเขาด้วยด้วยความสูงระดับน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะหนึ่งชั้นเต็มๆบางบางหลังนะฮะส่วนส่วนบางที่ก็แบบระดับเข้าคออะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นห่วงแล้วเราก็ดีใจที่แบบเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ไปช่วยพี่น้องชาวภาคเหนือเล็กๆน้อยๆ
โอ้ อย่างการไปแบบปรับปรับอย่างนี้คือมันต้องการความช่วยเหลือในด้านไหนบ้างคะที่เราไปเห็น
อืม
โอ้ก็ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าน้ำไม่ลงเลยน้ำขึ้นเรื่อยๆด้วยณตอนที่ผมไปนะฮะเราก็จะเป็นในเรื่องของเอาข้าวสารอาหารแห้งถุงยังชีพอะไรไปให้เพราะว่ามันไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยมีอย่างเดียวคือเราต้องช่วยให้เขาอยู่ได้ต่อไปในเรื่องของการมีชีวิตต่อไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือไฟฟ้าไฟฟ้าก็ใช้ไม่ได้แล้วก็เอาพวกโซลาร์เซลล์อะไรไปให้พี่น้องชาวลำปาง
อืม
คือเขาก็ดีใจแหละแต่แต่แต่ต้องยอมรับว่าเขาเขาอยู่มาประมาณ
ไม่ได้เลย นี่มันฝนอยู่ไม่ใช่เหรอ
เกือบอาทิตย์แล้ว เขาเขาอาจจะได้รับการเยียวยามาบ้างแล้วเขาก็ยังอยู่ได้แต่ก็
ฝนตกอยู่ เหรอ
ก็เข้าใจเขาแหละบางทีเขาก็ไม่ได้อยากอยู่แบบนั้นเป็นอาทิตย์กว่าก็อ่าใช่
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ ครับ
ดีกว่าดีกว่า
อาทิตย์กว่าผมไปก็ประมาณก็ได้มีโอกาสได้คุยกับพี่น้องนะครับพี่น้องชาวที่แบบประสบอ่าอุทกภัยครั้งนี้อะเนาะเราก็รู้สึกว่าเขาก็อยู่มาแบบห้าวันไปถึงประมาณวันที่ที่หกที่เจ็ดแล้วอ่ะเขาก็อยู่กันมิดมิดบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นใจเราก็นั่งเรือไปนั่งรอเขาแต่ว่าเราก็ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้มากมายเราก็ได้แค่แบบเข้าใจเขา
อย่างพี่เข้มอย่างพี่ยูโรเองค่ะเคยมีประสบการณ์ที่แบบเออน้ำท่วมหรืออะไรอย่างนี้มาก่อน
เคยมีครับของผมจะโอ้ผมก็จำไม่ได้แล้วตอนเด็กแล้วตอนที่อยู่จังหวัดอุดรธานี
อื
ครับผมก็มีโอกาสได้ร่วมกับเขาเหมือนกันครับก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ประสบภัย
ขอเดี่ยวยูโรได้ไหม เข้มกับมุกอะไรนะเปลี่ยนคู่จิ้น
กับชาวบ้านด้วยครับแต่ตอนนั้นยังเด็กอยู่เลยก็ยังเล่นน้ำเล่นน้ำขี้สิ่งแถวบ้านก็สนุก
ได้ไหม ไม่ขอเดี่ยวไม่เดี่ยวไม่ใช่เดี่ยวหรอกนิดเดียว
มีโอกาสลงพื้นที่กับเข้มอีกไหม
หนึ่งนาทีพอ
มีครับมีครับก็ก็รอจังหวะแล้วเวลาโอกาสที่มันเหมาะแล้วมันว่างก็พร้อมที่จะไปเขาก็ชวนผมด้วยเพราะว่าเข้มเขาก็ชอบแอบไปอยู่แล้วไม่ได้แบบ
เดี๋ยวนี้ช็อตมันไม่เกินสามนาทีแล้ว วันที่สิบห้าตุลา แล้วก็โฆษณาจะเข้าด้วย
ไปประกาศอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ้าไปก็ไปเลยดีกว่า
ใช่ มันเพิ่งส่งจดหมายมาบอก
พอได้ลงพื้นที่เป็นจิตอาสาเรารู้สึก
อ่า ได้ไม่เกินสามนาทีแล้วแล้วก็ให้โฆษณาเข้า
ก็รู้สึกเรารู้สึก ประทับใจแล้วกันประทับใจที่ประทับใจในในในถึง
ใช่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยช็อตไม่มีโฆษณาเข้า
ทุกคนที่ไปร่วมช่วย
มันก็เปิดจบไปรายได้อยู่เดี๋ยวก็ไม่มีใช่ไหม
เราเราดีใจกับเขาแล้วก็ดีใจกับผู้ประสบภัยด้วยที่แบบได้รับการช่วยเหลือได้รับการเยียวยาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไม่มี สิบห้าเนี้ยสิบห้าตุลาเนี้ย
กระแสน้ำยังไงมันผ่านมาพักเชียงใหม่เอง
ใช่ไม่เกินสามนาทีแล้วปกติมัน
ก่อนหน้านี้
ครับก็ก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกภาคไม่ว่าจะเป็นภาคภาคเหนือหรือว่าภาคกลางรวมถึงภาคอีสานด้วยนะฮะที่ประสบน้ำท่วมนะครับก็
ปกติแค่ห้าสิบวิไงเอ้ยห้าสิบเก้าวิไม่เกินหนึ่ง คือมันสั้นไปไงแต่เป็นแนวตั้งเหมือนเดิมนะ นางก็จะแข่งกับ TikTok ไง
ให้สู้ๆครับก็ขอให้น้ำลดลงเร็วๆเพื่อที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เร็วๆครับ
ยูโรพูดถึงทีมที่พี่ท็อปพี่ไทยหน่อย
อ่า
ตอนนั้นเขาเต็มที่ขนาดไหน
ก็ในเรื่องของพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยตอนที่ผมไป ไปเชียงเออไปบินบินไปลงเชียงใหม่แล้วก็ไปลำปางเนาะพี่ไทยเขาก็อยู่เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะเขาไม่ได้กลับมาทำงานเลยเขาอยู่ช่วยเต็มที่นะครับทีมร่วมกตัญญูทุกคนก็คือเต็มที่กันมากๆแล้วก็ใจเอาสุดๆไม่ใจอ่อนไม่ไม่เห็น ไม่เห็นอาการเหนื่อยของพี่ๆเขาเลยเพราะว่าถุงยังชีพเนี่ยค่อนข้างหนัก หนักมากๆที่ผมแบกกันก็โอ้ ผมมาแบกคนเดียวผมก็ปวดบ่าปวดไหล่แล้วแต่พี่ๆเขาเนี่ยเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเขาก็ยังแบบยังสู้ต่อก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนละกันที่ที่ร่วมช่วยพี่น้องประเทศไทยด้วยกันครับ
ไม่ใจบุญ
ครับ ก็ ยอมรับนิดนึงก็ได้ครับ <laughs> ก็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 มีโอกาสก็ไปไปตลอดครับ ครับ
ความเป็น buddy ของเราเข้มเพื่อนซี้หลายคนก็แซว
ครับ
ความจิ้นเวลาไปทำอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ได้เห็นกระแสไหมบางอันนี้ก็เต้นด้วยกันไป
ความมักม่วนอ่า
เข้มเหรอ
อ่าเป็นยังไงบ้าง
ครับมักม่วนมักเมาใช่ไหม <laughs> เห็นเห็นเหมือนกันครับเห็นอยู่เหมือนกันก็ก็เป็นไปตามนั้นเลยฮะคุณคิดถูกแล้วฮะเราเราเป็นเราเป็นสายที่แบบเรา เน้นสนุกเน้นฮาก็คือ ไปสร้างสีสันด้วยแหละอย่างน้อยคลิปคลิปของเราบางทีอาจจะได้ได้ให้รอยยิ้มกับคนที่กำลังเครียดหรือว่าคนที่กำลังประสบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เขาได้ยิ้มได้หัวเราะซึ่งเราก็ไม่ได้ประดิษฐ์อะไรเราเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วเป็นคนที่ เอาฮาอยู่แล้วเป็นคนที่เอาตรงๆก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไร้สาระ ครับก็จะเป็นประมาณนั้นครับ
มันต้องเตรียมมุกเตรียมอะไรก่อนนะ
มุกไม่
เองหรือแบบ
อ๋อไม่ครับ
แค่มองตาก็คือแบบ
ครับไปไปกันเรื่อยอยู่แล้วฮะเล่นเหมือนเล่นไม่เหมือนเดิมสักครั้งครับก็เน้นสนุกไปจอยๆไปครับ
สองคนใครมุกห้าบาทสิบบาทมากกว่ากัน
ใครแบบ
มุกห้าบาทสิบบาท
พอกันเลยฮะสลับกันครับห้าบาทสิบบาทครับ
ซีนเสมอกันเหรอคะ
ซีนเสมอกันนะฮะก็มีแต่เขาชอบชอบชอบส่งคลิปมาให้ผมดูนะ
เออ
ชอบแบบเฮ้ยอันนี้เอาไปเล่นอันนี้เอาไปเล่น
ให้เราทำการบ้านก่อน
ให้เราทำการบ้าน
อืม
คลิปตลกครับคลิปตลกครับ คลิปตลกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เออ ไม่ได้คิดหมื่นเนาะ
ไม่ไม่ไม่ใช่คลิปอื่นนะฮะ
แต่
ไม่มีครับ
อ่าแต่สาววายก็จิ้นนะว่าอย่ามาเล่นกับระบบสาววาย
อ๋
ว่าถึงตัว
นะเออเล่นไป
อ
บ้างในบางคราว
เออ
ครับ
รู้สึกยังไงที่เขาก็จิ้นคู่เราคู่พระเอกเป็นจิ้นกันได้
ผมต้องรู้สึกยังไงดีนะ ก็รู้สึกขอบคุณที่ที่ให้การสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนแล้วกันครับครับแต่เราก็เป็นเพื่อนกันจอยๆอยู่แล้ว
ไวสักเรื่องไหม
อืม
ครับสนุกสนุกอยู่แล้ว
อย่างเรือเรือแบบเข้มยูโรนี้มันพายไปแรงมากเราต้านไหว หรือว่าคนจิ้นคน support คู่เรา
เรือจิ้น
ไม่รู้จะต้านยังไงแล้วมันน่าจะไปเรื่อยอะครับ นะครับน่าจะบอกจะไปฮะ
ต้องยอมรับผลการกระทำไหม
ครับผมก็ต้องยอมรับครับแล้วก็ยืนยันว่าน่าจะทำต่อไปเรื่อยๆครับ
เออทำต่อไปเรื่อยๆด้วย
ครับ มีพีต่อไปครับเข้มเข้มยูโรครับ
อืมกับการถึงเรื่องของตัวของกันและกันสาวๆเพราะว่า
ใครครับ เอ้ยอายิงมาซะแล้ว ไม่มีครับ
ไม่มีหรอ
ไม่มี
มันมีผลกับคนที่เข้ามาไหมคะ
คือผมว่าไม่ไม่น่าจะเกี่ยวนะด้วยความที่เราเราเล่นเล่นกันมาแบบ
มันก็เล่นกันตั้งนาน
โอ้ก็หลายปีแล้วนะเราเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกเราไม่ได้แบบมาเพิ่งเพิ่งเป็น
อืม อ๋อ
ครับเราสนิทสนมกันมาตั้งแต่แบบเรายังเป็นเด็กน้อยจนตอนนี้เราก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ครับก็ก็ยังเล่นกันเหมือนเดิม ครับไม่ได้กังวลอะไร
แล้วแบบที่ที่คุยคุยอยู่ตอนนี้ก็โอเคนะคะ
สิบได้
โอเคเหรอครับ ใครครับ
นางง
มีมีไหมคะตอนนี้
มีไหมคะมีไหมคะ
อ๋อมีหนังด้วย
เลยอ่าถ้าตาม
นางง
เออเดี๋ยวให้ฝากไทยดีกว่า
ไม่
ใช่ครับ
ยังว่างๆอยู่
ครับยังว่าง
เออ
ความตั๊กความตั๊กตั๊กกำลังมา
เออโอเคโอเค
อยู่ตั๊กกำลังมา
แปลว่าตอนนี้จุดโฟกัสเราอยู่ที่ตรงไหนครับแบบเรื่องงานเรื่องช่วยเหลือคนเรื่องอะไร
เออ
แล้วตอนนี้ผมผมไปติดติดกีฬาครับ ช่วงตอนนี้ไปเตะฟุตบอลครับ
อืม
อ๋อเออ
ใช่เพราะว่าเข้มมีชวนไปเตะฟุตบอลเราก็รู้สึกว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเราเคยมีโอกาสได้เตะแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้แล้วแบบละครเราก็ปิดหมดแล้วถ่ายถ่ายครบหมดแล้วเราก็ไปเล่นกีฬา
อ่าโอเคโอเค ฝากหนังกับมีตติ้งหน่อย มีตติ้งสิบเก้าเลยเหรอ
ครับ
ไปดูไป
มันยังยังไม่มีสาวๆนะฮะยังไม่มีสาวๆที่เตะบอลนะครับถ้ามีก็อีกเรื่องนึงครับ
อ๋อโสด
ครับ
อย่างช่วงฤดูฝนตรงนี้มันเป็นอุปสรรคไหมครับการเตะบอลของเรา
อ๋อถ้าพูดว่าความบ้าระห่ำของผมแล้วไม่ว่าจะฝนตกหรือไม่ตกเราก็เตะครับ
เอาเหรอ
ครับ
อ๋อ
ลุยฝนก็เตะ
เราเล่น เล่นสนุกครับกำลังเห่อฮะ
ไม่ ไม่กลัวไม่กลัวแบบป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ป่วยอยู่ครับตอนนี้
<laughs> เออ
ป่วยก็เตะบอลกลางฝน
ก็เตะบอล
ครับชอบชอบชอบเรากำลังอินครับตอนนี้
อ่ะ
ใช่
อ่า อายูเดี๋ยวจะมีแฟนมีตด้วย
อ๋อครับ
อ่าช่วงไหนอะไรยังไงครับอัปเดตหน่อย
อ๋อครับก็แฟนมิตก็อย่างที่บอกเลยฮะตอนนี้กำลังอินกีฬาฟุตบอลนะครับผมก็เลยจัดแฟนมิตรอบนี้ก็จะเป็นแบบในในธีมแบบสนามฟุตบอล
อ่า ฟุตบอล
ครับก็ไปเล่นกีฬากีฬากันไม่ว่าจะเป็นกีฬาต่างๆอย่างเรือฟุตบอลหรือชักเย่ออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะหลากหลายอยู่เหมือนกันก็คุยกับทีมงานแล้วก็อยากให้
อืม
meeting ครั้งนี้เนี่ยเป็น meeting ที่แบบเราได้ใกล้ชิดกันแบบได้ทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
ที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบอ่าครั้งที่แล้วจะเป็นกินหมูกระทะร่วมกัน แล้วก็มีร้องเพลงแต่ครั้งนี้เราตั้งตั้งใจว่าอาจจะไม่ได้แบบไปร้องเพลงให้คนฟังอาจจะมาทำกิจกรรมร่วมกันได้แบบได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับมากขึ้นมากกว่าเดิม
อืม
ครับ
เออเป็นเป็นพิเศษมีอะไรพิเศษเกมพิเศษ
ใช่ guest พิเศษ guest พิเศษมีค่อนข้างเยอะครับแต่แต่ยังไม่ได้บอกแล้วกัน
ครับ
ครับก็ก็ประมาณคนไปกับคนที่รู้จักนะครับ
เออ ก็มีเข้ม
อ่ะอ่ะแต่ว่าในเรื่องของของเข้มกับพี่เบนเนี่ยด้วยความที่เรา
จินไซตามะ
ไปด้วยกันแทบจะทุกงานอยู่แล้วบางทีแบบเราก็กลัวว่าแฟนๆเขาจะเบื่อหรือเปล่า
เออ เอาหนังด้วยปิดท้ายด้วยหนัง
นะฮะเราก็เลยแบบพยายามอยากหาอะไรที่มันค่อนข้างที่จะใหม่ไม่ซ้ำเดิม
อืม
ครับก็เลย หาเพื่อนใหม่แต่บังเอิญเพื่อนใหม่ไม่มีอ้าว
เพื่อนใหม่ อ๋อ
มีมีมี
ก็มีเพื่อนเก่า
มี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 หยอกหยอกหยอกครับก็
เออ
อะไรนะครับ
เป็น
ในในวันเกิดผมพอดีเลยครับวันที่สิบเก้าตุลานี้
สิบเก้าตุลาอ๋อ
สิบเก้าตุลานี้ก็จัดให้แฟนๆ
เออ
ตรงกับวันเกิดขายบัตรอยู่ครับบัตร
วันเกิดเลยขายบัตร
บัตรหมด
ที่ หมดแล้ว
บัตรคนอื่นหมดแต่บัตรผมยังเหลือครับบัตรงานบัตรงานคนอื่นหมด
อ๋อ ถึงว่าบัตรยูหมดแล้ว
ยกเว้นงานผมฮะ
เออ
ยังขายไม่หมด
เอออ่ะนอกจากนี้ยังมีหนังด้วยฝากแบบหนัง
อะไรนะฮะ
หนังหนังหนังอ่าภาพยนตร์
ภาพยนตร์ก็ ก็ พูดได้เลยทั้งสองเรื่อง
ใช่ก็แค่ฝากเฉย
แค่ฝากไงฝากด้วย
อ๋อ อ๋อครับผมก็ก็ก็รอรอติดตามนะครับผมก็มีโอกาสได้ได้เล่นภาพยนตร์สองเรื่องนะครับ
ผลงานใหม่ อ๋อ
ก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็มีเรื่อง
ครับ
ไฟน้ำค้างและละครอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องลวงครับผมแต่ลวงยังไม่ออกครับ
ละคร
ครับ
เอาติดตามกันเนาะโอเคขอบคุณยูโรครับ
ติดตามด้วยครับ